Login วันที่สิบเอ้ยวันวันที่เดือนสิบวันที่ยี่สิบสี่ครับ เพื่อเฉลิมฉลองช่วงเวลา Booyah พร้อมกับผู้เล่นทั่วโลกนะครับ อ่าเราก็กดรับไปเลย นี่ครับ เราก็เปิดดูอ่ะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะมันยังไม่สวยใช่ไหมอ่า เดี๋ยวดูนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่พาไปดูว่าทำไมมันไม่สวยนะ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีน้องๆหนูๆกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่ ZooMo FF อีกเช่นเคยครับ อยู่กับเกม Garena Freefire วันนี้นะครับพี่ก็มาสอนรับ เอ็ม พี UMP เออ มันคือปืน UMP สีชมพูนะครับ โคตรเท่นะครับ สามารถอัปเกรดได้นะครับ เจมแจกให้ฟรีนะ สามารถรับฟรีนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเลยแล้วก็กดไปที่ตรงเนี้ยที่มันเขียนว่า เก้า วันนะครับ อ่ะ ตรงนี้ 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 อ่า มันคือ Booyah นะครับ แล้วเรากดตรงที่รูปโลกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่จะขยายให้ดูละกันตรงนี้ อ่ะ เห็นไหมมันจะขึ้นคำว่า login วันที่สิบ เอ้ย วัน วันที่เดือนสิบ วันที่ยี่สิบสี่ครับ เพื่อเฉลิมฉลองช่วงเวลา Booyah พร้อมกับผู้เล่นทั่วโลกนะครับ อ่ะ เราก็กดรับไปเลย นี่ครับ เราก็เปิดดู อ่ะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะ มันยังไม่สวยใช่ไหมอ่า เดี๋ยวดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่พาไปดูว่าทำไมมันไม่สวยนะ มันจะสวยได้ก็ต่อเมื่อเราไปอัปเกรดนะครับ อ่ะ ดูนี่ปืนนี่ อ่ะ อัปเกรดถึงเวลสี่ครับ มันจะมี skin พองๆออกมานี่ อ่ะ แล้วใครที่ถามว่า เอาพี่แล้ว เอาหาอะไรมาอัปเกรด อ่ะ เดี๋ยวพี่พาไปดูนะครับ นี่นะ มันคือเราต้องไปหาวัตถุดิบนะครับ ให้ครบตามจำนวนที่มันตั้งเอาไว้นะครับ เดี๋ยวพี่พาไปดู ที่ง่ายๆ หาง่ายแล้วครับ เราก็เล่นไปโหมด สี่ วี สี่ โอ้ยครับ นี่เราก็มาอยู่ในตัวเกมแล้ว เราก็เล่นตามปกติแล้ว เออ เราก็เล่นเท่ๆหน่อย ยิงหัวแล้วกัน จะแพ้จะชนะเราก็ได้โทเค็นอยู่แล้ว มันคืออะไรนะ วัตถุดิบ วัตถุดิบปริศนาครับ เพื่อเอาไปอัปเกรด เออ เนี่ย เราก็เล่นไปเรื่อยๆ อ่ะ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ผมอยู่ตาที่สี่เลยแล้วกัน มาครับ ตอนนี้เราก็มาถึงตาสุดท้ายครับ พี่ก็จะไปให้มันยิงเหมือนเช่นเคยครับ ก่อนอื่นที่จะไปให้มันยิงเราก็มาตั้ง ice wall เล่นก่อนนะ อ่ะ เห็นนะ เราก็ซ้อมไม่ได้นะ มัน เราสามารถเอามาซ้อมยิงตั้ง ice wall ได้นะ โอเค เดี๋ยวพี่ก็จะไปให้มันยิงแล้วกัน อ่ะ ให้มันยิง เอ้า แล้วพี่ไปยิงมันก่อนนะ
มาชุบกูดิ
เฮ้ย มึงเป็นโรคอะไร เฮ้ยเด็กเด็ก
เฮ้ยมึงมาชุบกู
มึงเป็นใครมาสั่งกู มึงเป็นใครครับ
เฮ้ยไอ้เบอร์สองมาชุบกูดิ
ผมจะยิงเล่นอ่ะ ทำไมหรอ โอ้
เร็วเบอร์สองชุบหน่อ้ย
โอ ไม่ครับ ผมจะให้มันยิงตายครับ ไม่อยากยิง ทำไมอ่ะครับ เฮ้ย แล้วทำไมหรอ ทำไมหรอ <laughs> ทำไมเหรอครับ ก็ยิงหัวไปสี่แล้วทำไมหรอ โอเคครับ สำหรับจบเกมแล้วครับ อัน อันนี้ผมแพ้นะ ผมแพ้ก็จะได้ประมาณเท่านี้ ถ้าชนะก็จะได้มากกว่านี้นะครับ แล้วแต่คนครับ แล้วแต่มันจะ drop ให้นะครับ อ่า หน้าตานี่ครับ คือนี่ นี่คือวัตถุดิบนะครับ ที่เอาไปอัปเกรดปืน UMP นะครับ อ่ะ นี่ครับ ไปก็ประมาณนี้ ถ้าชนะปุ๊บเราจะได้เยอะกว่านี้อ่ะอ่ะแล้วกัน โอเคครับก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ครับอ่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมาสอน วิธีต่างๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับไปแล้วครับบ๊ายบาย